คุณผู้ชมครับ น้องสาวผมกลับมาทำงานแล้ว จัดไป
ก่อนดูคุยแซ่บโชว์อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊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 งมาแล้วจ้า
คุณผู้ชมครับ จะบอกว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราท่านนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงที่ทำมาหากินตัวจริงเลยนะ คือตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเขาเป็นเด็กดอยตัวเล็กๆ สมัยก่อนชีวิตลำบากมาก เกิดมาไม่มีไฟฟ้าใช้ แต่วันหนึ่งพลิกชีวิตครับ สู่ CEO ธุรกิจพันล้านนะ ไม่ได้ร้อยล้านพันล้านนะ ด้วยคำคำเดียวคือ อยากให้คุณแม่ภูมิใจ ยินดีต้อนรับม่งนี๋ ศิริรัตน์ครับ สวัสด
สวัสดีค่ะ
ี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณม่ง
สวัสดีค่
โอ้โห ต้อง
คน
ะ
บอกว่า
นี้ย่าทีมงานบอกว่าย่ารู้จักมานานแล้วเหรอ
นานแล้วค่ะ เจอมาโอ้โหจะเป็น10 ปีแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นแรกๆเลยเนาะพี่ย่า
ค่ะ ใช่
ตั้งแต่
ใช่
สมัยนั้น
เขาทำสินค้า
ค่ะ
แรกๆใช่
แรกๆอ่ะเนาะเราก็จะ
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
แบบว่ามีโอกาสแบบคลุกคลีได้ทดลองใช้ได้ใช้สินค้าส่งใช้กันมาของเขาดีมากอ่ะ
จนตอนนี้เป็นเศรษฐีนีไปแล้วอะ
อ๋อเป็นเศรษฐีนีไปแล้วถึงขนาดไหนรู้ป่ะ
อืม
ล่าสุดตกใจมากยังพูดกับช่างแต่งหน้าที่แบบว่าแต่งหน้าให้คุณม่งด้วยแต่งหน้าให้หนูด้วยบอกว่าหุ้ย แบบสินค้าเขาที่ใช้น้องญาญ่าเป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ค่ะ
อืม
คือคิดว่าสุดขนาดไหนคุณพีเค
นี่หมายถึงว่าม่งนี๋ตอนนี้มีเงินเกือบเท่าหนิงแล้วเหรอ
หนิงก็มีไม่เท่าเขา
เอา
ตอนเนี้ยจากเด็กดอย
จากเด็กดอยจากเด็ก
ม่งเล่าให้ฟังหน่อย
อ่ะ
ดอย
ตอนชีวิตตอนเป็นเด็กดอยเป็นไงบ้าง
ค่ะ ต้องบอกว่าโม่งอะเกิดมาบนดอยเลยค่ะพี่พีเคตอนนั้นเนี่ยเกิดมาก็ไม่รู้จักไฟฟ้าค่ะพี่ บนดอยที่จังหวัดเชียงรายค่ะ คือคุณพ่อคุณแม่เป็นครูสอนศาสนาที่อยู่บนดอยที่เผยแพร่ศาสนาให้คนบนดอยชาวบ้านบนดอยค่ะใช่ตอนนั้นพ่อกับแม่เนี่ยเงินเดือน2คนรวมกันค่ะ
ครับ
3,000 บาทต่อเดือน
เฮ้ย
คือเรียกว่าจนเฉยๆไม่ได้พี่ต้องแบบจนมากไม่รู้จักทีวีใช่ไม่รู้จักทีวีไม่รู้จักตู้เย็นค่ะ
แล้วอยู่กันได้เหรอ 3,000 น่ะ
คือพอดึกแล้วเนี่ยมันก็
มืด
ไม่มีไฟมันก็มืด
ใช้แสงเทียน
ใช่ค่ะ เราก็รู้จักแค่นั้นเลยในชีวิตเรา
เอาแล้วมาเข้ากรุงเทพตอนไหนอะคะ
ตอนมหาลัยค่ะใช่
ค่ะ
ตอนมหาลัยก็มีโอกาสได้เข้ามาเรียนที่กรุงเทพใช่ค่ะ
ครั้งแรกที่มาเมืองเรียกว่ามาในกรุงอะมันเป็นยังไงบ้างแสงสีเสียง
ต้องรู้สึกว่ามันท้าทายมากค่ะพี่ย่าเพราะว่าเราเองเนี่ยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่มาตลอดเนาะแต่พอมาอยู่กรุงเทพค่ะ
ค่ะ
ต้องมาอยู่ตัวคนเดียว
เรียกได้ว่า
เราต้องต่อสู้ทุกอย่างด้วยตัวเอง
อ๋อเหรอ
กว่าจะมีวันนี้ก็คือคิดว่ามันคือความลำบากแบบชนิดที่ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
เขาทำงานมาเยอะนะทำอาชีพอะไรมาบ้างอ่ะ
ค่ะ โอ้โห ตั้งแต่ตอนสมัยยังเรียนอยู่นะคะพี่ก็มีตั้งแต่โอ้โหหิ้วของจากสำเพ็งไปขาย
เหรอ
นะใช่ มีตั้งแต่เปิดร้านชานมไปขายของตามตลาดนัด รับสอนพิเศษให้เด็กๆค่ะ สอนภาษาจีนสอนภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยให้เด็กๆก็มีวันนั้นจำได้เลยค่ะพี่มีวันหนึ่งค่ะ ที่ไป ซื้อกระเป๋าจากสำเพ็งนี่แหละแล้วก็แบกไปขายเนาะใส่ไอเขาเรียกว่าอะไรย่ามที่เป็นสีๆอะค่ะพี่ใช่แล้วก็ลากไปอย่างเงี้ยจะเรียกแท็กซี่กลับ
เออ
ตอนนั้นฝนตกหนักมาก ไม่มีแท็กซี่คนไหนรับเลย
แล้วทำไง
เราก็ยืน ตากฝนกับของที่เราสต็อกไว้ <laughs> ก็
โอ้โห
เปียกชุ่มเป็นหลายชั่วโมงค่ะกว่าแท็กซี่จะรับเรากลับได้ในวันนั้นอะไรเงี้ยก็ต้องบอกว่าผ่านมาเยอะค่ะคือทำทุกอย่างค่ะที่มันมีรายได้ทำทุกอย่างที่มันทำให้เราอ่ะ
ค่ะ
เก่งขึ้น
แล้วมันเริ่มมี
อืม
Product ของตัวเองตอนไหนอะคะ
ค่ะ ตอนนั้นมันต้องบอกว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนนะคะที่วันหนึ่งเรารู้สึกว่าเอ๊ะอยากจะมี
อือฮึ
Skincare ดีๆสักตัวหนึ่งแล้วเราก็เลยศึกษามันกลายเป็นว่าชอบก็เลยลองผลิตออกมาค่ะใช่แล้วก็ตอนนั้นเองจุดเปลี่ยนมันคือคนที่เขามาขายอะเขาขอบคุณเราเยอะอะค่ะพี่แล้วเรารู้สึกถึงคุณค่าถึงสิ่งที่เราทำเราก็เลยตั้งใจจะสร้างมันให้สำเร็จให้ได้เพราะว่าวันนี้ความสำเร็จของม่งเองอะค่ะไม่ได้ทำให้แค่ชีวิตม่งดีขึ้นแต่มันทำให้ตัวแทนจำหน่ายของม่งมีชีวิตที่ดีขึ้นอันนี้คือสิ่งที่มีคุณค่ามากๆในชีวิตม่งเลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็คือเหมือนคนที่เขาลำบากเหมือนเราเนี่ยแหละวันนี้เขาก็ลืมตาอ้าปากทำงานทำการเลี้ยงดูครอบครัวลูกหลานได้ต่อ
ค่ะ
ใช่
ใช่ใช่ค่ะมันเป็นคุณค่าที่มันมากกว่าแค่เราประสบความสำเร็จค่ะคือวันนี้เราได้สอนให้คนจับปลาเองเป็น
ไป
อืม
เราได้สอนให้เขามีอาชีพมีรายได้จากสิ่งที่เราถนัดแล้วเราก็ทำอยู่นะคะทำให้หลายๆคนมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ค่ะมุ่งว่ามัน
อืม เห็น
สินค้าม่วงมีอะไรบ้างตอนนี้ทั้งหมดเลย
ตอนนี้เลยที่ปังๆเลยค่ะก็จะเป็น
อ่ะปังๆเลย
MANA Collagen ค่ะคอลลาเจนที่มีน้องญาญ่าเป็นพรีเซนเตอร์ใช
อ่า
เนี่ยได้ไปคว้ายาย่ามาได้ยังไงอ่ะ
่ ค่ะ โอ้โห
มันไม่ได้ง่ายนะม่วงถ้าของไม่ดีจริงนี่เขาไม่มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้คุณนะม่วงนะ
ใช่มันยากมาก ใช่ค่ะน้องเป็นโอ้โหต้องเรียกว่าน้อง number one มากแล้วก็
ใช่
มันมีความยากมากตอนที่จังหวะที่เราลุ้นนะคะว่าวันนี้จริงๆแล้วน้องเนี่ยรับพรีเซนเตอร์ยากอันนี้เราทราบอยู่แล้วแต่น้องเนี่ยคือเราส่งสินค้าให้น้องใช้จริงแล้วน้องใช้เวลาหลายเดือนมากค่ะพี่ตื่นเต้นมากลุ้นมากนะคะตอนนั้นก็
ใช่ ค่ะ ค่ะ
น้องเนี่ยใช้จริงแล้วก็ชอบจริงประทับใจจริงแล้วก็มั่นใจที่ได้คุยเริ่มคุยกับเรา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตกลงเซ็นสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์
อือ
อ๋
ให้กับ MANA Collagen
ฮึ
อ
ค่ะใช่
อ่ะถ้าอย่างนั้นต้องบอกพี่หน่อยว่าเจ้า MANA Collagen เนี่ยมันดียังไง
ต้องบอกว่ามานาคอลลาเจน
มันเด่นกว่าที่อื่นยังไง
ได้เลยค่ะก็ MANA Collagen เป็นคอลลาเจนแบบ dipeptide ค่ะมันเป็นคอลลาเจนแท้จากประเทศญี่ปุ่น
อืม
นะคะไม่มีสีไม่มีกลิ่นคาวเวลาชงแล้วเนี่ยทานแล้วเนี่ยมันได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วก็แตกต่างมากๆจนน้องยาย่าเนี่ยหลงรักเลย
อืม
ใช่ค่ะเราก็มั่นใจที่จะเป็น
เออ
อือฮึ
พรีเซนเตอร์ให้กับเรา
ซึ่งจริงๆคอลลาเจนมันมีเยอะแยะมากมายในท้อง
ใช
ใช่
่
ตลาดเลยนะทำไมม่วงถึงตัดสินใจมาจับสินค้าตัวคอลลาเจนแล้วบอกว่าอันเนี้ยแหละคือสิ่งที่ดีที่สุด
ค่ะ ต้องบอกว่าเราศึกษาค่ะแล้วเรามีทีม RD นะคะที่เราเข้าใจมันจริงๆว่าคนทุกคนบนโลกอะค่ะมีความต้องการในการเสริมคอลลาเจนเข้าไปในร่างกายอยู่แล้วอะค่ะแล้วเราอินกับการที่มันสามารถดูแลสุขภาพไม่ใช่แค่ความงามแต่เป็น
อืม
อืม
สุขภาพของคนที่เรารักได้
ค่ะ
โอ้
แต่ต้องบอกเนี่ยคือเศรษฐีนี่นั่งอยู่หน้าพี่ทั้ง3คนเลยอ่ะแล้วก็ต่างคนต่างใจบุญด้วยกันทางมานาเองก็เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
มีหันแบบไปกลับคืนให้กับสังคมด้วย
ค่ะ
ทำอะไรบ้าง
โอ้ก็ตอนนี้นะคะความตั้งใจของม่งอะค่ะตอนนี้ม่งมีสร้างมูลนิธิบ้านมานาค่ะใช่เพื่อช่วยเหลือเด็กยากจนค่ะ
อืม
โอ้
ที่อยู่บน
ที่ไหนอ่ะ
โอ้ดีจัง
ดอยเนี่ยแหละพี่ที่
ดีจัง
อ๋อเห
จังหวัด
เลย
เลย
รอ
อะ
เชียงราย
สาธุ
ใช่ค่ะ
ค่ะสาธุนะ
ใช่
มีอะไรให้ไปช่วยบอกเลยนะเรื่องอย่างเงี้ย
คะ
ค่ะ
ชอบเนาะ
ได้ค่ะยินดีเลย
นี่นอกเหนือจากบ้านนี่นะ
โอ้
เขายังบริจาคเงินอีกด้วย
เออ
พี่อยากถามได้ไหมบริจาคไปที่ไหนแล้วบริจาคเท่าไหร่นะ
โอ้โหก็ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะม่งมีความตั้งใจมากๆค่ะว่าวันนี้ชีวิตเราดีขึ้นเราประสบความสำเร็จยิ่งประสบความสำเร็จเรายิ่งต้องให้ค่ะวันนี้เรายิ่งได้เรายิ่งต้องให้
อืม อืม
ม่งก็เลยมีโปรเจกต์เยอะเลยค่ะ ที่ทำอยู่เป็นประจำนะคะก็จะเป็นเรื่องของดูแลเด็กๆในทุกเดือนอยู่แล้วค่ะเรื่องของค่าเทอมเด็กยากจนบนดอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้เขามีโอกาสเนาะได้เรียนหนังสือเหมือนที่เรามี
อืม
คือนึกถึงตอนตัวเองเด็กๆอะ
ดีมากแล้วผลบุญอ่ะ
ใช่เราเข้าใจเขาค่ะว่าการที่เกิดมาจนมันขาดโอกาสขนาดไหน
เนาะใช่ไหมคะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวผล
เราอยาก
แล้ว
บุญก็กลับ
อย่างนี้
จะเป็น
มาเดี๋ยวมันก็กลับมา
เออ
ได้ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีคนอยากขายออนไลน์แต่ไม่มีความรู้ไม่รู้จะเริ่มยังไงอะค่ะคุณม่งมีวิธีแนะนำไหมคะว่าจะต้องยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ จริงๆตอนนี้เนาะอย่างที่เรารู้เลยค่ะวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้นะคะคนที่ลำบากอยู่แล้วก็ยิ่งลำบากหนักกว่าเดิม
ค่ะ จ้ะ
หลายๆธุรกิจก็เรียกว่าแทบจะอยู่ไม่ได้
จ้ะ
ม่งมีความตั้งใจอะค่ะผ่านวิกฤตแบบนี้นะคะคืออยากเป็นส่วนหนึ่งค่ะส่วนเล็กๆในการช่วยเหลือคนไทย
อืม
นะคะให้เริ่มมีอาชีพมีรายได้จากการขายออนไลน์เพราะตอนนี้ออนไลน์มันไม่ใช่แค่ทางเลือกแล้วเนาะหลายๆคนพอผ่านโควิดเนี่ยมันเข้าใจเลยว่ามันเป็นทางรอดเลย
ค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
ง่ายนะมงในการที่ทุกคนจะขายออนไลน์ได้ในการสร้างอาชีพมันต้องมีความรู้มีความเข้าใจอะไรหลายอย่าง
ค่ะ ใช่เลย
สมมุติว่าถ้าวันนี้หนิงบอกว่าให้หนิงอยากหาอาชีพเสริมหนิงอยากมาขายมานาม่งทำยังไงสอนอะไรหนิงบ้างหนิงทำไม่เป็นอะออนไลน์อะ
โอเคยินดีเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะจริงๆแล้วเรามีแคมเปญพิเศษอยู่แล้วค่ะพี่หนิงเดิมเนี่ยคือถ้าเกิดสนใจอยากขาย
อ่า
MANA Collagen นะคะก็ต้องเปิดบิล 3,500 บาทแต่วันนี้ค่ะสำหรับแคมเปญพิเศษที่ม่งตั้งใจอยากจะช่วยคนให้เริ่มต้นการขายออนไลน์ได้ง่ายขึ้นนะคะคือวันนี้ค่ะ
ค่ะ
แค่สมัครเข้ามา109 บาท
ค่ะ
หืม
ก็จะสามารถเริ่มขายออนไลน์มีกำไรได้ตั้งแต่กระป๋องแรกเลยแล้วไม่พอแค่นั้นนะคะม่งจะมีคอร์สแถมให้ค่ะเป็นคอร์สเรียนออนไลน์อะค่ะใช่ที่สำหรับคนที่ไม่รู้จะเริ่มต้นแบบยังไงนี่แหละแบบคล้ายๆกับที่พี่หนิงเล่าให้ฟังนะคะไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงไม่มีความรู้ไม่มีต้นทุนนะคะวันนี้ขอแค่คุณมีใจค่ะม่งจะสอนให้เองทั้งหมดนะคะจากคอร์สออนไลน์4วัน4คอร์สค่ะสอนตั้งแต่พื้นฐานการเริ่มต้นขายออนไลน์ไปจนถึงการยิง
อ่า อ่า อือฮึ ค่ะ อ่า
ad โฆษณาเลยคอร์ส
อืม
อ่า
นี้นะคะจะสอนนะคะให้ทุกคนค่ะสามารถสร้างนะคะหน้าร้านออนไลน์ของตัวเองแบบ professional เลยได้ด้วย
อืม
มือถือเครื่องเดียวสามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆที่บ้าน
อ่า
ใช่ค่ะแล้วก็วันนี้ค่ะม่งเชื่อว่าการที่เราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะหรือเราจะมีรายได้ที่มากขึ้นค่ะมันจำเป็นมากๆที่จะต้องมีความรู้ที่มากขึ้นด้วย
ค่ะ ค่ะ อ่
ค่ะ
นะคะและอันนั้นเองนั่นแหละว่ามงว่ายุคนี้มันหมดยุคแล้วล่ะที่เราจะมั่ว
า
อืม
เอาเอง
อืม
อ่า
นะคะยุคนี้มันอาจจะเป็นยุคที่ว่าเรียนรู้นะคะจากคนสำเร็จวันละนิดนะคะมันก็ดีกว่าใช้ทั้งชีวิตคิดเอาเอง
ใช่ เท่ากับว่าถ้าใครอยากเรียนรู้เรื่องตรงนี้ก็สมัครแค่
ใช่
9
9
109
บาท
บาทค่ะ
บาท
4 วันเหรอ
เป็นแคมเปญพิเศษเลยใช่ค่ะ
4 วัน
สอน4วัน109 บาท
4 วัน
ใช่ค่ะ
โคตรถูกเลย
109 บาท
ใช่ค่ะสอนให้ทั้งหมดเลยเพราะว่าประสบการณ์ทั้งหมดนะคะจากโค้ชที่สอนเนี่ยเป็นโค้ชที่สร้างรายได้หลากหลายร้อยล้านแล้วใน
อ่ะ
ค่ะ
แบรนด์ของเราค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้เขาจะติดต่อไปที่ไหนยังไงอะคะคุณโม่ง
ใช่ ใช่ค่ะสามารถ search นะคะ Facebook นะคะหรือ Google นะคะ search ว่า
ค่ะ
MANA นะคะมานาไทยแลนด์ค่ะ Facebook หรือ Google ก็ได้เลยค่ะ
ค่ะ MANA มานาไทยแลนด์นะคะแต่สนใจอยากกินคอลลาเจนแล้วผิวดีเหมือนน้องญาญ่าด้วยนี่ทำยังไงอะ
ค่ะ ค่ะก็สามารถทักเข้าไปได้เลยค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะสามารถแจ้งว่านะคะสนใจโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคอลลาเจนน้องญาญ่านะคะหรือว่าอยากจะมีอาชีพว่าเรียกว่าเป็นรายได้เสริมหรือรายได้หลักอีกช่องทางหนึ่งนะคะก็สามารถบอกได้เลยว่าสนใจแคมเปญ109
ค่ะ จ้ะ
บาทแล้วก็แถมคอร์สเรียน4วันให้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะโม่งถามอะไรส่วนตัวหน่อยดิ
ค่ะ ค่ะ
ผิวดีตั้งแต่เกิดเลยป่ะ
ไม่ค่ะเกิดบนดอยไม่น่าจะดีแบบนี้ค่ะพี่
นี่ แสดงว่าผิวดีแบบนี้คือส่วนหนึ่งคือ
เออ
MANA Collagen
ใช่ค่ะเราต้องดูแลตัวเอง
โม่งใช้ช่างแต่งหน้าคนเดียวกับหนิง ช่างแต่งหน้าบอกเลยว่าหนิงเขาพูดอย่างนี้นะเป็นตุ๊ดอ่ะ
ค่ะ
หนิงมึงต้องกินของไอ้ม่งดีมากกินแล้วผิวผ่องไอ้ม่งผิวผ่อง
ใช่เขาอินมาก
พูดอย่างนี้เลยเขาอินมาก
ผ่องจริงๆเนาะ ผ่องสะท้อนแสง
กรุณาอย่าเรียกแขกเราว่าไอ้ม่ง
ไม่อันนี้คือเล่าให้ฟังไงว่าช่างแต่งหน้าเขาคุยกันอย่าง
ค่ะใช่
โหล
นี้
ใช่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว
ม่ง งั้นย้ำ
ค่ะ
โปรโมชั่นอีกทีหนึ่ง
ค่ะโปรโมชั่นนะคะก็วันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นนะคะขายออนไลน์นะคะวันนี้มองว่า สิ่งที่การขายออนไลน์มันไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดนะคะแต่วันนี้มันแค่เราไม่รู้เราก็เลยคิดว่ามันยากแต่วันนี้ค่ะเพราะคุณเข้ามาเนี่ยม่งจะสอนให้เองนะคะทำให้คุณเรียนรู้นะคะจากคนสำเร็จได้จริงๆนะคะผ่านคอร์ส4วันนะคะ109
จ้ะ
บาทเท่านั้นนะคะสามารถทักไปที่ Facebook นะคะหรือว่า Google นะคะ search Facebook มานาไทยแลนด์ค่ะ
ขอบคุณม่งมากๆเลยนะครับที่เอาเรื่องดีๆมาให้กับคนดูของเรา
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะม่งค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็หมดเวลาของเราแล้วนะครับสำหรับคนที่ฉลองกันเย็นวันนี้
ค่ะ
Happy Thanksgiving ด้วยกันละกันนะครับแล้วพรุ่งนี้มาแซ่บกันต่อที่คุยแซ่บโชว์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุยแซ่บโชว์ คุยแซ่บ ดูรายการคุยแซบโชว์จบแล้ว
อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผม
ครับผม ร้องหน่อย อก
อกหักดังเพราะอารมณ์จะโอเธอยิ้มแก้มตุยเท่ากับการที่เรานั้นคุยไม่ได้อะไรขึ้นมาเป็นตัวตลกให้เธอตลอดทำไมเธอถึงด้านชา ใจเอ้ยทนไม่ไหว